สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนวันนี้คุณคอยก็มีนิทานเรื่องเก็บได้ให้คืนมาเล่าให้เด็กๆฟังนะคะ สองพี่น้องยิ้มแย้มแจ่มใส ไหว้พ่อลาแม่กอดกอด หอมฟอดฟอดโบกมือโบกไม้ มาถึงโรงเรียนเช้าตู่ สวัสดีคุณครูพี่ไหว้น้องไหว้ ชิงช้าเครื่องเล่นมุดลอดเอ๊ะเห็นอะไรแวบๆมองแป๊บแป๊บอุ๊ยน่าจะใช่ ตุ๊ปองเห็นอะไรคะเด็ก
กระเป๋าเงิน
ๆกระเป๋าเงินเพื่อนๆตกอยู่ตรงที่สนามเด็กเล่นใช่ไหมคะ
พูดสั้นๆหนักกว่าแบบสบายอีกอ่ะรู้เพลงก็เต้น เฮ้ยกระเป๋าตังค์หายไปไหน ทำไมเรียนอยู่ทำไมไม่เอาน้ำ แล้วตังค์บอกว่าจะขายว่าอย่าง อุ้ยกระเป๋าตังค์ใครตกอยู่ตรงนั้น เรา ไปดูกัน เรายังไปซื้อขนมกันไหมเออไม่น่าจะดีหรอกเอาไปแจ้งครูดีกว่า
ติดติดคิดอยู่สักครู่ อุ๊ย จะเอาไปให้คุณครูดีไหม ให้หรือไม่ให้ดีคะ
ให้
เอาไปแจ้งคุณครูดีไหมคะ
ดี ครูคะกระเป๋า กระเป๋าตังค์ใครคะ
หนูเห็นอยู่ตรงไหนคะ
ตรงนั้นค่ะ
อ๋อเดี๋ยวคุณครูจะลองหาเพื่อนๆดูนะคะว่าเป็นของใครที่ทำตกไว้หรือเปล่า เด็กๆคะใบบุญกับอันอันเขาเก็บกระเป๋าตังค์ใบนี้ได้เป็นของใครคะ ของนาเดียเหรอคะ อ่ะนักเรียนอนุบาลสามปรบมือให้อันอันกับใบบุญหน่อยค่ะ อันอันกับใบบุญเก็บกระเป๋าตังของเพื่อนได้ แต่ไม่เอาเป็นของตนเอง เพราะว่าไม่ใช่ของเขา เขาก็เลยเอามาแจ้งคุณครูออยเสร็จแล้วคุณครูก็ประกาศหาเจ้าของ สิ่งไหนสิ่งของสิ่งไหนที่ไม่ใช่ของของเรา เราก็จะเอามาคืนให้เพื่อนๆดีไหมคะ อ่าดีค่ะ เดี๋ยวจะให้อันอันกับใบบุญเอาคืนเพื่อนๆนะคะ อ่าตบมือให้อีกครั้งหน่อยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ใบบุญกับอันอันเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะ ในการมีความซื่อสัตย์ มีความยับยั้งชั่งใจ ไม่หยิบเอาของของคนอื่นอ่าเขาก็นึกกันว่า เอ๊ะ จะเอาคืนเพื่อนดีไหมหรือจะไม่เอาคืนดี แต่สุดท้ายแล้วใบบุญกับอันอันก็คุยกันว่า เอามาแจ้งคุณครูออยเพื่อจะเอาคืนเจ้าของของเขาดีกว่า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆด้วยค่ะ
สถานการณ์นี้เด็กๆจะต้องพบเจอที่โรงเรียน คือการเก็บของของผู้อื่นได้ ซึ่งในความเป็นเด็กบางครั้งก็อยากจะได้มาเป็นของตัวเอง หนังสั้นเรื่องนี้จะช่วยให้เด็กๆเรียนรู้เรื่องความซื่อสัตย์ รู้จักการยับยั้งชั่งใจ และนึกถึงใจเขาใจเราค่ะ